สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีพิจิกลัคนาพิจิก ราศีพิจิกดูจากสีส้มด้านล่างนี้ลัคนาพิจิกดูจากตนุราศีพิจิกตรงนี้ครับเราเล็งพนักาศสีขาวนี้ ก็ คลิปนี้นะครับจะเป็นการพยากรณ์เดือนกรกฎาคม 2566 เนาะก็จะมีการโคจรโยกย้ายราศีทั้งหมด 3 ดวงเนาะแต่ว่าผมลืมเปลี่ยนเพราะผมเห็นเป็น4ตามจริงอะดาวพุธย้ายราศี2รอบดังนั้นจะไม่นับดาวพุธดวงสุดท้ายนะนับที่3ดวงนี้เท่านั้นแต่คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษก็คือจะแบ่งออกเป็น2ช่วง จะมีต้นเดือนก็คือดาวพุธกับดาวเกตแล้วก็ดาวประจำตัวคือดาวอังคาร ส่วน EP ที่2จะพยากรณ์ดาวอาทิตย์กับดาวพุธนะครับโอเคเรามาเริ่มต้นกันที่ ดาวประจำตัวกันก่อนก็คือดาวอังคารนั่นเองนะครับอังคารตอนนี้โคจรอยู่ในเรือนกัมมะก็คือราศีสิงห์นะครับอยู่ในเกณฑ์ลัคนา3ดวงเลยนะครับแต่ว่าดาวพุธเขาจะเข้ามาทีหลังคือ23กรกฎาคม66แต่เป็นคลิปหน้านะคลิปนี้จะพยากรณ์แค่ดาวอังคารกับดาวศุกร์กันก่อนนะครับในตรงนี้นะ ทีนี้ดาวอังคารมาจากเจ้าเรือนตนุกัมมะแปลว่าตัวเราจะต้องมีการผูกพันเรื่องการงานงานเข้าอะครับหมายถึงว่างานเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่ามันมีดาวเสาร์เล็งมาซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูของ2ดวงนี้เลยอังคารกับศุกร์เป็นคู่มิตรอยู่ในเรือนกัมมะแปลว่าจะมีคนช่วยเหลือด้านการงานนะครับมีบัดดี้เพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยครับแต่ว่า ดาวเสาร์เล็งแปลว่ามันขัดแย้งกัน กัมมะหมายถึง ปัจจุบันกรรมมันไม่ใช่การงานอย่างเดียวนะครับหมายถึง ปัจจุบันด้วยนะครับวินาทีต่อวินาทีแม้กระทั่ง นาทีที่แล้วยังเป็นอดีตเลยครับเข้าใจไหมมันหมายถึงหน้าปัจจุบันเนี่ยกำลังได้ยินเสียงเนี้ยนะครับก็หมายถึงปัจจุบันกรรมนะครับปัจจุบันกรรมมีอะไรบ้างนะครับก็อย่างเช่นใครมีลูกมีสามีอาจต้องทำกับข้าวให้สามีกินทุกวันต้องเลี้ยงดูลูกนะครับอะไรประมาณนี้หมายถึงว่างานเรามีก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ งานนั้น มันปรากฏเราก็ต้องทำตรงจุดนั้นให้ดีนั่นเองครับ พอเข้าใจเนาะอ่ะทีนี้มาจากเรือนอริด้วยอังคารเนี่ยอริกัมมะแปลว่ามีปัญหาอ่ะแสดงว่าพอมีปัญหาปุ๊บเรามีเพื่อนร่วมงานจะดีนะครับ1คนหัวหาย2คนเพื่อนตายนะและนี้ดาวอริเนี่ยนะครับคือดาวอังคารมาอยู่เรือนกัมมะเนี่ยหมายถึง ปัญหามันมีให้แก้นะครับดังนั้นแก้ครับแก้แล้วจะดี อังคารเล็งเสาเนี่ยมันร้ายมากนะครับมันหมายถึงกลับตาลปัตรเป็นในทางที่ไม่ร้ายอ่ะนะครับเพราะมันอยู่ในตำแหน่งที่ดีเพราะเล็งกันนะครับดังนั้นจึงหมายความว่า ระวังคาดหวัง สิ่งใดอยู่ มันจะกลับกลายเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับมันแปลว่า กลับกลายเป็นอีกสิ่งนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องคาดหวังเพราะศุกร์เล็งกับเสาแปลว่าผิดหวังนะครับดังนั้นเนี่ยไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังโอเคนะทีนี้เรามาดูอีกทีหนึ่งก็คือดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์มาจากเจ้าเรือนปัตตนิ แปลว่าคู่ครองนะปัตตนิหรือหุ้นส่วนก็ได้ปัตตนิมาลงเรือนกัมมะเนี่ยมันก็ต้องมีหุ้นส่วนเห็นหรือยังครับหรือมีเวรเป็นกรรมไม่มีเวรกรรมเป็นคู่นะครับแปลว่า เราจะต้องมีเพศตรงข้ามเข้ามาหาแล้วจะมี การคบกันในอนาคตนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าหนีเวรกรรมไม่พ้นเนี่ยนั่นแหละเขาเรียกว่ามันมีคู่เป็นกรรมอย่าคิดเป็นว่าคู่ไม่ดีนะคู่เป็นกรรมหมายถึงว่ามันยังไม่ได้แบ่งแยกว่าเป็นกุศลกรรมหรืออกุศลกรรมนะแต่มันหมายถึงเพศตรงข้ามจะเข้ามานะครับแต่มันคบทนหรือไม่ทนก็ว่ากันไปเพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยแปลว่าคบไม่ทนนะแต่ว่าเรามีข้อแก้ไขก็คือต้องเป็นคนต่างชาติหรือคนไทยที่อยู่ใน ต่างชาตินะไม่ใช่ต่างประเทศนะครับเราก็คือพูดง่ายๆว่าเราไปดูงานไปสัมมนาไป เขาเรียกอะไร ไปเที่ยวได้หมด นะครับแล้วไปเจอคนไทยที่นู่นแล้วรักกันอันนี้ดีแต่ถ้านอกนั้นคือไม่ดีนะครับถ้าไม่ดีแปลว่าไม่ต้องทำไม่ต้องมีเดือนนี้นะครับเดือนนี้คือ ไม่ต้องมีแฟนนะครับ ลองดูเดือนหน้าว่าจะดีขึ้นไหมอะไรประมาณนี้เพราะว่ามันโดนดาวเสาร์เล็งด้วยไงดังนั้นเนี่ยไม่โอเคแปลว่าเราเลือกคู่มาแล้วมันเป็นครอบครัวกันไม่ได้ เข้าใจหรือยังในช่วงนี้มันเป็นครอบครัวกันไม่ได้มันแต่งงานไม่ได้เพราะว่า มันหมายถึงว่ามีคู่เป็นกรรมกรรมนั้นเป็นกรรมหลายเพราะดาวเสาร์มันเล็งมานะครับ อังคารเสาร์ก็ไม่ดีศุกร์กับเสาร์ก็ไม่ดีนะครับและดาวพุธก็ยังไม่ลงมาด้วยนะครับดาวพุธยังอยู่ตรงนี้นะครับโอเคเรามาเข้าเรื่องกันที่ ดาวพุธกันเลยดาวพุธดวงแรกโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎวันที่4กรกฎาคม66เสิร์ชนะครับเสิร์ชแปลว่าโคจรอย่างรวดเร็วในราศีมิถุนในเรือนมรณะเข้าสู่ราศีสุภะราศีกรกฎเนาะดังนั้นเนี่ยดาวพุธตกสุภะเนี่ยมันดีมากนะครับวันที่1ถึง3เนี่ยยังต้องระวังอยู่เลยนะครับดาวพุธตกมรณะแปลว่าปากเสียปากไม่ดีนะครับหมายถึงพูดจาอะไรก็นำเรื่องนำราวมาสู่เรานะครับเขาเรียกว่าปากพาซวยพูดง่ายๆภาษาบ้านๆเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยพยายามสงบปากสงบคำให้ดีที่สุดนะครับพูดให้น้อยทำให้มากแต่ทำหน้าที่หมายถึงทำหน้าที่ของตนนะครับอย่าพูดมากนะครับแล้วมันก็จะรอดพ้นไปในวันที่1 2 3นะครับตามจริงมันมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะครับก็คือพูดง่ายว่าเดือนนี้เนี่ยที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่เนี่ยนะครับก็คือเดือนมิถุนายนนะตามจริงมันออกฤทธิ์มาตั้งแต่เดือนนี้แล้วนะครับแต่มันกินมาในเดือนกรกฎาคมอยู่3วันนะครับ3วันแรกเนาะพอวันที่4กรกฎาคมปุ๊บมันอยู่เรือนสุภะกับร้ายกายดีนะครับเพราะเราอาจจะสงบปากสงบคำผู้ใหญ่ก็เลยช่วยเหลือเรา พูดง่ายๆว่ามันดูน่าสงสารนะครับผู้ใหญ่ก็เลยช่วยนะครับเพราะว่า ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวธาตุน้ำอยู่ในเรือนธาตุน้ำต้นธาตุเนี่ยมันมีกำลังถึงจะไม่ได้ตำแหน่งก็ตามนะครับ ทีนี้พอดาวพุธอยู่ในเรือนสุภะพูดจาอะไรก็สำเร็จไปหมดพูดจาอะไรผู้ใหญ่ก็ช่วยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยถูกไหมครับแล้วก็1ปีมีครั้งเดียวนะครับอยู่ในเรือนสุภะเนาะดาวพุธมาจากชื่ออะไรบ้างมรณะครับ ยังหนีไม่พ้นมรณะอีก มรณะมาอยู่เรือนสุภะแปลว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงผู้ช่วยเหลือถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงคุณจะไม่ได้ผลประโยชน์ตรงนี้นะครับดาวพุธอยู่ตรงนี้จะไม่มีประโยชน์นะครับดาวพุธมาถึงผู้ใหญ่ช่วยและประสบความสำเร็จนะ ลาภะนี่ไงนะครับลาภะสุภะโอเค B D 1เสีย1นะครับมันเป็นอย่างนี้แหละภพเรือนของ12ราศีมันจะมี D 1เสีย1อยู่นะครับดังนั้นเนี่ยมันหมายความว่าอะไรหมายความว่า ตัวเราเนี่ยนะครับถ้าแก้ไขปัญหาจะดี อีกแล้วโดนอีกแล้วคนที่ทำงานประจำทำงานราชการเนี่ยนะครับในดวงชะตามักจะมีปัญหาตลอดนะครับยกเว้นใครทำราชการอย่างเช่นทำไฟคือรัฐวิสาหกิจนะ รัฐวิสาหกิจเนี่ยก็คือพวกไฟฟ้าเนี่ยจะต้องออกไปเดินสายไฟใช่ไหมครับต้องไปแก้ไขต้องไปนู่นนี่นั่นคือพวกนี้ว่าต้องออกพื้นที่นั่นนะคือดีนะครับหมายถึงมันยุ่งยากมันวุ่นวายนะครับต้องไปขึ้นเสาไฟฟ้าต้องไปอะไรเงี้ยอันนี้สมมุตินะมันหมายถึงว่ามันมีอาชีพอื่นเยอะแยะแต่หมายความว่าอย่างเช่นผมอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นผู้หญิงบ้างเมื่อกี้เป็นผู้ชายใช่ไหมครับต้องไปเดินสายไฟต้องไปปีนขึ้นเสาเนี่ยนะครับพวกเสาวิทยุเสา ไฟฟ้าต่างๆแต่ว่ามันจะมีผู้หญิงอีกก็คือ แนะนำว่าพวกแบบ เขาเรียกอะไร พวกอะไรนะงานอีเวนต์นะครับพวกงานอีเวนต์ต่างๆอย่างผมเห็นนั้นแบบพวกผู้หญิงอ่ะจะทำซุ้มของ มือถือ vivo เงี้ยผมเคยเห็นนะครับ มันจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะแต่หมายถึงว่า vivo ชอบจับอีเวนต์เยอะนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าไปตั้งตามบูธต่างๆนะครับแล้วคนผ่านไปผ่านมาก็เห็นนะครับดังนั้นเนี่ยหมายถึงว่าต้องเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ พวกเซลล์ก็ได้ครับเซลล์ก็คือสิ่งนั้นก็คือหมายถึงว่าคนที่เป็นเซลล์เนี่ยจะรอดตลอดเลยเพราะว่าจะต้องเดินทางไปหลายๆจังหวัดถูกไหมครับ หรือออกจากบ้านไปนั่นแหละนะครับไปจังหวัดเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ขอให้ออกจากบ้านเถอะเนาะประมาณนี้ก็ถือว่าดี เพราะเป็นอาชีพที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ครับ จะสมมติอย่างนี้เลยว่า โบราณอาจารย์เนี่ยเขาบอกไว้เลยว่าวิธีการแก้ไม่ว่าแก้อะไรก็ตามแต่มันอาจจะวุ่นวายนิดนึงก็คือการเดินทางไปยังต่างถิ่นหมายถึงต่างภาคนะครับ อย่างเช่นเกิดกรุงเทพไปภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ไปเถอะแต่ว่าไม่ใช่ภาคบริเวณด้วยกันเพราะมันพูดภาษาเดียวกันมันไม่ว่าต่างถิ่นเข้าใจไหมครับ อย่างเช่นอีสานมันก็มีคำพูดอีสานถูกปะ มันมีภาษาอีสานเนี่ยอยู่แล้วภาษาเหนือก็มีภาษาใต้ก็มีแต่ภาษากลางไม่ใช่อย่าไปประเทศที่มี อย่าไปจังหวัดที่มี ภาษาเดียวกันเข้าใจหรือยังนะครับไปต่างถิ่นนะหมายถึงต่างภาคนะโอเค มันหมายถึงการหลบ เช่น เวลาฝนตกหมายถึงเพศภัยแล้วเราเปียกก็หมายถึงโดนเพศภัยนั้น หมายถึงการนิ่งอยู่กับที่แต่ถ้าเราเคลื่อนที่หมายถึงเรา move ออกจากตรงนั้นน่ะที่กลางแจ้งอะครับวิ่งเข้าหลบฝนแปลว่าเราเดินทางเข้าใจไหมครับเดินทางคือการเคลื่อนที่ไปหลบฝนแล้วฝนตกมาไม่ถูกเราก็แปลว่าเราไม่เจอเพศภัยนั้นเข้าใจหรือยังดังนั้นเนี่ยอาชีพที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะดีที่สุด พอเวลาโชคร้ายแบบนี้ทีไร มันบ่อยนะครับบอกเลยนะมันบ่อยมากนะครับดังนั้นเนี่ย คนที่เคลื่อนที่จะรอดเสมอนะครับหรือทำอาชีพบริการอาชีพรับซ่อมอาชีพที่แก้ไขปัญหาให้กับผู้อื่นเช่นทนาย นะครับเหมือนผมก็เหมือนกันก็หมายถึงการแก้ไขอันนี้จะดีมันยิ่งได้ผลด้วยซ้ำนะครับดังนั้นเนี่ยใครทำงานราชการทำงานประจำที่นั่งออฟฟิศเนี่ยติดออฟฟิศเนี่ยนะครับโชคร้ายตลอดบอกเลยนะครับ คือไม่ได้พูดให้กลัวนะครับแต่หมายความว่าพอกรรมะเนี่ยคือการงานมันมีปัญหาเมื่อไหร่ โดนก่อนเพื่อนนะครับเพราะว่ามันไม่มีการเคลื่อนย้ายตัวเองเข้าใจหรือยังนะครับใครทำอะไรอยู่ก็ทำไปเถอะนะครับแต่ เวลาเปลี่ยนก็ต้องคิดอย่างที่ผมบอกไปนะครับประมาณนี้แต่ต้องไปดูดวงก่อนว่ามันจะต้องย้ายหรือเปล่าเพราะคนบางคนทำที่เดิมก็ดีนะ โอเคทีนี้ ก็จะหมดเวลาแล้ว ดาวเกตเข้าสู่ราศีกรกฎวันที่14กรกฎาคม66กุมกัน ดาวพุธกุมกับดาวเกตเนี่ยมันหมายถึงว่า ดาวพุธหมายถึงคำพูดดาวเกตหมายถึง คำว่าเล็กๆน้อยๆย่อยๆนะครับมันย่อยดาวพุธออกก็แปลว่าพูดจามักจะแบบ เล็กๆห้วนๆสั้นๆนะครับ ก็มันจะมีตะกุกตะขักนะครับเข้าใจป่ะคำพูดมันจะตะกุกตะขักนะ ก็จะทำให้ทุกราศีและตัวผมด้วยเวลาพูดเนี่ยในช่วงนั้นก็จะพูดติดติดขัดขัดตะกุกตะขักนะครับดังนั้นจะต้องมีคนมาพูด ด่าผมว่าพูดจาไม่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับก็คือพูดง่ายๆว่า ผมก็มีดวงเขาเรียกว่า มีดวงเหมือนทุกๆคนนะครับเพราะดาวไม่เกี่ยวกับราศีนะจำไว้นะครับดาวไม่เกี่ยวกับราศีเพราะว่าดาวเนี่ยมันกลุ่มกัน แต่ว่าดาวในสถิตในราศีก็อีกเรื่องนึงนะครับแล้วก็ภพเรือนอีกเรื่องนึงด้วยนะครับ มันมีองค์ประกอบเยอะแต่เป็นว่าดาวกลุ่มกันก็หมายถึงที่ผมพูดนะครับผมไม่ได้พูดว่าดาวพุธอยู่ในเรือนสุภะหรือดาวพุธอยู่ในราศีกรกฎผมไม่ได้พูดอย่างนี้นะแต่ผมพูดบอกว่าดาวพุธกับดาวเกตกลุ่มกันได้เฉยนะครับมันหมายถึงพูดกุกกุกกักขักนะครับตะกุกตะขักอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ค่อยๆพูดเนาะนะครับวิธีแก้คือค่อยๆพูดนะครับเรียบเรียงก่อนค่อยพูดออกมาจะหยุดแป๊บนึงก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าหยุดนานนะเพราะไม่งั้นมันดูแบบ แปลกๆอ่ะถูกป่ะครับเวลาพูดก็ดูแปลกอีกนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเปลี่ยนจากสิ่งหนึ่งไปอีกสิ่งหนึ่งก็แปลกเหมือนเดิมนะครับอ่ะคือพูดตะกุกตะขักไปอ่ะมันก็ไม่ดีพอเวลาคิดก่อนคิดนานเกินไปก็กลายเป็นว่าพูดเว้นห่างอ่ะก็คืองงอีกนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่า คิดก่อนแต่ไวๆนิดนึงอะไรประมาณนี้ครับมันก็อยู่ที่คนนะคนที่แบบมีไหวพริบดีหรือเปล่านะครับอย่างผมอะดาวพุธมันเป็นเกษตรเนี่ย มันไหวพริบดีนะครับก็หมายถึงว่ามันแก้ได้ทันนะครับแต่ว่ามันก็อยู่ที่ผมจะแก้ไหมเท่านั้นเองบอกเลย ผมเป็นคนมีสติไวมากนะครับเห็นอะไรก็ไว รับรู้ก็ไวเสียงก็ไวนะครับคือรับรู้ได้หมดนะครับไวมากเพราะดาวพุธอยู่ตำแหน่งเนี้ยมัน อยู่ตำแหน่งวิญญาณธาตุหมายความว่ารับรู้ได้ไวนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใน EP ที่2นะครับคืออาทิตย์กับพุธเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ